สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูไก่ชุบเกล็ดขนมปังทอดกันนะคะ วันนี้ใช้เป็นตัวสันในไก่นะคะ อันนี้เขาจะหั่นมาให้เป็นชิ้นแบบนี้พอดีแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหมักไก่กันก่อนนะคะ ปรุงรสไก่แล้วก็เอาไปชุบเกล็ดขนมปังนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะใส่เป็นตัว ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ ที่บ้านเนี่ยซีอิ๊วขาวก็คือจะใช้เป็นเห็ดหอมเลยนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าบ้านใครแบบว่าไม่มีเป็นซีอิ๊วขาวธรรมดาก็ได้นะ แล้วก็ใส่ผงเห็ดหอมลงไปก็หอมเหมือนกันนะคะ นี่ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็อันนี้หนึ่งช้อนชาเหมือนกันนะคะ ซอสหอยนะเมื่อกี้ แล้วก็เป็นผงปรุงรสนะคะ ครึ่งช้อนชา แล้วก็เราจะใส่เป็นตัวพริกไทยดำนะคะทุกคน อันนี้จะไม่ได้ใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวเล็กทานด้วยเนาะ ก็โรยเกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็คลุกให้เขาเข้ากันได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้คือแบบบีบๆคลึงๆบีบๆคลึงๆให้น้ำเขาเข้าไปในไก่ได้เลยนะคะทุกคน นี่นะคะ บีบจนน้ำเขาแห้งดีอย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปชุบแป้งกันนะคะ หลังจากเราหมักไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาชุบเกล็ดขนมปังกันเลยนะคะ ขั้นตอนก็คือตามนี้เลยนะ อันนี้จะเป็นแป้งข้าวโพดนะคะ ใช้แป้งข้าวโพดเนี่ยจะทำให้เขาแบบว่ากรอบได้นานนะคะทุกคน เราก็จะเริ่มจากชุบตัวแป้งข้าวโพดก่อนนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มีแป้งข้าวโพดก็ใช้เป็นแป้งทอดกรอบทั่วไปก็ได้เหมือนกันนะคะ เราจะเคาะแป้งส่วนเกินเขาออกหน่อยนะคะ เราก็จะสลัดแป้งเขาออกนะคะ แล้วเราก็จะไปชุบไข่ต่อเนาะ แล้วก็ต่อด้วยเกล็ดขนมปังเลยนะคะ ถ้าใครไม่มีแบบตัวเกล็ดขนมปังแห้งอะค่ะ เอาขนมปัง ขนมปังแบบที่เรากินตอนเช้าอะเนาะ มาปั่นก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่นะจะได้ออกมาประมาณนี้นะคะจ๋า ขึ้นไม่ได้ลูกเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราก็จะชุบจนหมดนะคะทุกคน หลังจากเราหมักเรียบร้อยแล้วนะคะ ชุบแป้งเรียบร้อยแล้ว เราก็จะ ทอดกันเลยนะคะ วันนี้เราใช้เป็นตัวกระทะทำไข่ม้วนนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ ไม่กินน้ำมันเยอะนะคะ แล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งอย่างนี้ก็ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ พอน้ำมันเขาเริ่มได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเอา ไก่ลงไปเลยนะคะ เราใช้ไฟกลางนะคะทุกคน ทอดได้ละประมาณหนึ่งนาทีก็ได้แล้วนะคะ เพราะว่าไก่เขาสุกง่ายเนาะ แล้วก็อันนี้เขาบางด้วยนะคะ ถ้าเราแบบไม่ชัวร์คอยกลับดูได้นะคะ ว่าเขาแบบ เหลืองหรือยัง นี่ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะคะ ถ้าเราแบ่งเขาไปข้างๆ เราก็จะทอดได้ทีละสองชิ้นเลยนะคะ นี่นะคะ ให้เขาสุกดีสองด้านอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ไก่ทอดของเรา นี่เห็นไหมทุกคน ถ้าแบบว่าเราทอดอะข้างในมันก็จะแบบดู juicy juicy อย่างนี้หน่อยเนาะ แล้วก็เสิร์ฟคู่กับตัวซอสที่แต่ละบ้านชอบทานได้เลยนะคะ ที่บ้านตัวเล็กชอบทานเป็นซอสมะเขือเทศเนาะ แล้วก็ผสมตัวมายองเนสลงไปหน่อย นี่นะคะ ได้แล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ยังไงอย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ทำตามแล้วเป็นยังไงบ้างมาบอกกันบ้างนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันจนจบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย